พ้อกันตอนเที่ยงคือเก่าทุกคน สิตำลำข่าอันเดียวหั้นแหละ <coughs> ตำ ตำส้ม อืม มื้อนี้นางผิวขาดทุกคน ก็บ่ว่ากันเด้อ ลงหน้าลงหลังอยู่ ผิวขาดแรงใด เราก็สิปอกลำข่าก่อนทุกคน ลำใหญ่ๆ จักลำบากจักหน่อยเด้อ เพราะว่า กล้องก็จับเองเฮ็ดเองทุกคน ห่ออีก อันนาตาลีสิสอนสิฟังทุกคน ก่อนสิเฮ็ดหยังทำหยังนั้น <laughs> ต้อง ต้องผ่านบ่นกับจ่มก่อน <laughs> ช่อง YouTube นี่คือกัน เพื่อสิได้มาจั่งซี้น่ะต้องผ่านอัน ผ่าน ผ่านบ่น ผ่านจ่ม ผ่านติ ผ่าน ผ่านติ ผ่านตำหนิ จนอยากเป็นลม ว่าสิเซาบ่ได้ ผัดสู้มาฮอดมื้อนี้ จนเราน้อยใจหั้นนะ แบบว่าบ่มีความ บ่มี แบบว่าบ่มีกำลังใจหั้นนะ อันบ่ได้ว่าเด้อว่าสู้สู้สู้บ่ได้ว่าใด อันที่ว่าบ่ อันบ่ได้ว่า อันบ่ได้บอกเราสู้เดะ อันสู้เด้อ สู้ไป จั่งซั้นจั่งซี้ บ่ บ่มีคำนี้นะ มีแต่ติอย่างเดียว เราจนน้อยใจจนบ่อยากปะ จนว่าบ่อยากเฮ็ดพู้นแหละ หาก หากท้อแต่เราบ่ใส่ใจ เราเลยจั่งว่าผ่านฮอดมื้อนี้ บ่เคยได้ยินกำลังใจว่าสู้สู้เด้อ บ่ บ่ได้ยินตัวนี้นะ สมมุติ <laughs> จบเท่านี้แหละเถอะ คือนัด อันหยังล่ะนาตาลีจ้อยพัง อิหยังก็ช่าง อย่าไปฟังความคนเด้อ ซุผู้ซุคนเด้อ มั่นใจ <coughs> มั่นใจเจ้าของแล้วก็โอเค นาตาลีสิบอก มื้อนี้สิพาตำเมี่ยง ลำข่าอ่อน อ่า ปกติก็ เราก็หั่นใส่หัวสิไคร้ยำหัวสิไคร้ผัดบ่หั่นดอกยามมันเผ็ด เอาแต่ลำข่านี่ก็พอทุกคน แล้วล่ะทุกคนก็บ่หลายปานใดผู้ใดกิน มีแต่ลำข่าอ่อนๆ เอ้า ลืมบอกมาแต่เบิ่ง สิตำกินกับข้าวว่าซั่นๆว่าจั่งซั้นลองเบิ่งเด้อทุกคน เริ่มตำกันเลยทุกคน เอาเข้ากับบรรยากาศตอนเที่ยงพอดี กินพอดีหูผาบหูผาบบักพริกสามหน่วย กระเทียมงีมหนึ่ง เราก็ใส่ละ อั่น ใส่อั่นข่าซอยจักหน่อยพอให้อั่นพริกตำแหลก ตำพอละเบกหยาบๆส่ำนี้ล่ะทุกคนพอดี เราก็สิตำด้วยเครื่องปรุงของเราก็สิบ่มีหยังหลายผักแก้มก็บ่มีทุกคนเพราะว่าอั่นตอนแรกว่าสิแก้มกับใบบักยมอ่อน แต่ว่าใบบักยมอ่อนก็ยังบ่ปลงฝนบ่ตกเนาะทุกผู้ทุกคนเพราะมันแห้งแล้งใบบักยมก็เลยบ่ เลยบ่ปลงว่าซั่นซะได้แต่ อ่า อันใบผักอีเลิศกับผักกะแยงแห้งก็มุบ่รู้ว่าสิเข้ากันหรือบ่ก็ ลองเบิ่งทุกคน ตอนนี้เราก็เอาอั่น อันลำข่าซอยลงแล้ว แต่เราก็จะเอามะขามเปียกลงทุกคน เพราะว่า ต้องใช้ส้มเนาะมันต้องใช้มะขามเปียก มะขามเปียกก็คือมะขามสุกนั่นล่ะ บ่ได้เปียกดอกมัน เราใส่ถุงไว้ซื่อๆ อ้าว หลงๆลืมๆ เราก็สิใส่อั่น ของแซ่บของนัวเราคือเก่าทุกผู้ทุกคน เอาอันนี้แทนบ่วง บ่วงยาวแทนจอง จองเรายังบ่ได้ล้าง ยังอยู่ในหม้อต้มปลาอยู่ แป้งนัวมักน้อยก็ใส่น้อยมักหลายก็ใส่หลาย เรามักหลายเติบเอาเอาอีกนะทุกคน หัวแฮ่งล้านหัวแฮ่งเติบบ่ต้องกินหลาย อะ ตักไปตักมาก็ส่ำเก่านั่นล่ะ ก็สิใส่น้ำตาลจักหน่อยเพราะว่ามีมะขามเนาะทุกผู้ทุกคน แต่มันเปรี้ยวรัดไว้ เพื่อความกลมกล่อมเพื่อเพื่อออกสามรส แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ชอบ ก็เกลือจักหน่อยทุกคนเพราะว่า อั่นป้องกันไว้เผื่อว่าบ่ให้พลาดเตอะพลาดเตินเพื่อให้ความแซ่บความความแซ่บความนัวจึ้งอยู่ตรงกลาง <laughs> เว้าไปนั่นล่ะแล้วใส่ปลาแดกขั้นตอนสุดท้ายทุกคน ถ้าว่าไผมักตอนก็ใส่ตอนไผบ่มักตอนก็คือบ่ใส่เนาะทุกคน ถ้าว่าไผมักจีกตอนก็ใส่จีกตอน อันถ้าว่าไผตำแซ่บตำนัวตำกินกับข้าวก็ได้ทุกผู้ทุกคนนี่คือปลาแดกบ้านนอกบ้านนาปลาแดกอยู่นั่น อ่าเพิ่นเฮ็ดเองทำเองเนาะทุกผู้ทุกคนกับปลาแดกปลาต้อนปลาหลีเรานั่นล่ะ นางสิใส่น้ำมันบวงหนึ่ง สองบวง คือบวงน้อยแท้เนาะบัดนี้หาตอนก่อนทุกคน คือว่าเราอยากจีกตอนเราสิตำกินกับข้าวเด้ เอาตอนปลาขาวปลาอันหนึ่งก็พอเนาะ ก็ได้สองตอนลงไปเลยอ้าวจะว่าสิเค็มซะ เราก็แนมเห็นกล้องแนมเห็นแหน่บ่เห็นแหน่ทุกคนว่าตอนนี้มันกำลังเที่ยง แดดก็แดดก็ร้อนๆพอดีเลยเข้ากับบรรยากาศตำเมี่ยงเราได้เนาะทุกคนเราก็ยั่วๆเข้ากัน ตอนนี้นาตาลีแนมบ่เห็นโคกนะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยว่ามันอากาศร้อน โคกก็ดำอันหน้าจอก็ดำเอาลงไปจักอยู่ไสบัดนี้เอาลงไปเหยียบ เห็นอยู่บ่ นั่งพับนั่งพับเพียบก็มึนตีนเด้อทุกคนมึนขา ยั่วๆ เห็นอยู่บ่นางคือบ่เห็นบ่ ยั่วๆเข้ากัน เราก็สิตำโดนเติบเด้อเพื่อให้มันเข้าที่เข้าทางเพื่อมันเพื่อให้มันละเอียดเพื่อให้มันเข้า เข้าเครื่องปรุงกันเนาะทุกคนให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกับอันนี้แหละ แต่ว่าก็ย้านแต่เค็มเพราะมันมีตอนสองตอนใส่ลงไป ก็สิแซ่บดอกเป็นข่าอ่อนทุกทุกคน ผู้ลางคนเขาก็สิใส่เกียบหมูใส่หนังหมูหรือว่าใส่งาแล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ชอบทุกผู้ทุกคนมักจั่งใดก็เป็นก็ก็กินได้คือเก่าเนาะทุกผู้ทุกคน อันนี้นาตาลีกินประจำแต่น้อยจนใหญ่เลยนะตำเมี่ยงจั่งซี้น่ะทุกคนโอ้ยแซ่บไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปตำอยู่รั้วอยู่สวนน่ะแซ่บตำลำข่าหัวจั่งไคหมากเดื่อน้อยแก้มถ้าว่ามีบักเดื่อน้อยก็ดีคือกันแต่ว่าหมากเดื่อน้อยน่ะบ่มีทุกผู้ทุกคน อาซีมเบิ่งดู มือยุบเด้อ อืมแซ่บคักกะด้อ แซ่บคักหอมข่าห่วยๆทุกคนรับประทานกันเลย หลานเพิ่นมา มากินนำ ซุมเก่าหั้นแหละ กระปุกนั่นแหละ ตักเลยทุกคน ลำข่าอ่อนได้ มันบ่ได้แก่เด้อคนยำอื้นหลุดบ่ได้แน่มัน มันบ่มีบักเดือน้อยเนาะ แต่ว่ามีบักเดือน้อยก็เข้ากันคือหยังคือหยัง
มาหา ซื่อ คนหากินแบบ
บ่กินบ่ กินบ่เป็นบ่
กินบ่เป็นบ่ได้กินเนาะ
แล้วล่ะทุกคน อันนี้แกงหมู อันนี้ ตำเมี่ยง แซ่ อืม เพิ่นมาเว้าอิหยัง ใบมักยม กินปอนหลานชายมากินนำ กินนะเพิ่นมัก ยุบ
หน้าตาลีก็สิฮอดแล้ว ก็สิฮอดร้อย
กินกินอย่าเว้าอย่าเว้ามันมันบ่คืออย่าเว้า
อืออือ
กิน อันนาลอตเตอรี่น่ะผิดกรรมทุกคนมันลดจักจั่งใด เอาบ่เข้า เบิดนี่ก็อิ่มแล้วเนาะ อันนี้ผักใบมักยมทุกคน
ยายเอามาให้
กินบ่ใบมักยม ได้ตอนหมูเอาบ่
อืม
อ่ะ
เอากินนะ
อืมยุบ ตอนเปิดกล้องแม่เพิ่นมาเว้านำนาตาลีก็เลยบ่จักสิว่าทางใดทางยาหั้นนะ ขอโทษขออภัยเด้อก็เลยว่าฮู้แล้วฮู้แล้ว อ้าวคือยุบยากนะทุกคน อื้อ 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 อืม ครับเนาะ เอ้า ชิมดูแซ่บนี่ ใบมันแก่มันใบมันอ่อนอ่อนพอมันจะขม อืม แซ่บเนาะ
ใบเงียงก็แซ่บอยู่
อืม
รองเท้า
ยุบยุบ แซ่บแซ่บทุกคน
เลี้ยวมาเลี้ยวกลับอยู่รถตัวนี้นะ ตานุ่นกับตาเล็ก
ใบอ่อนมันอยากอ่อนโพดมันอยากขม กินกับข้าว แซ่บบ่
อืม
อืม แซ่บเนาะ
อืม
ตำเมี่ยง อันนี้แกงอ่อมหมูใส่ผักกาดดองใส่ผักกะหล่ำบ่
ให้พักกระลำ ให้พักกระลำแม่มั้ง บางในที่เอากันนะ
อืมแซ่บอยู่ ยุบยุบ อืม อืม ยำกระดูกไปเลยอืม มีเสียงเพลง แดดฮ้อนค่ะแฮมแฮมแฮม
ลมมา
หึ
ตอนจะเช้าพัดลมเย็นเย็น
อืม แซ่บแซ่บทุกคนแซ่บเด้อ ใบมะนาวใบอันเลิศ เข้ากันบ่เข้ากันกับบ่ฮู้ยัดเข้าโลดลงดิอย่างเดียว
เขา
เข้าอยู่บ่ เออเอา พ้อกันใหม่สบายดีจ้า